ก็เดี๋ยววันเนี้ยอาจจะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอยู่ประมาณหนึ่งในวงการ ROV นะตอนนี้นะ ก็คือมันมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่ผู้ติดตามก็หลักเกือบหมื่นอ่ะก็ถือว่าดังอยู่นะ เขาได้มีการเหยียดเพศสภาพสาวประเภท 2 หรือถ้าเรียกกันตรงๆก็คือกระเทยอะเนาะคือได้มีการด่าว่าแบบเหมือนขยะมีการบูลลี่บอกว่าพิมพ์ค่ะทำไมกูรู้มึงเป็นกระเทยมึงพูดครับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะแล้วแบบพอกดมาเจออีกตานึงอยู่ทีมเดียวกันก็ไปพูดใส่เขาว่าแบบเจอเศษขยะอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยแรงนะคือแบบตอนแรกที่ดูคลิปอะแบบโหตกใจนะตกใจเลยนะว่าแบบว้าว ว้าวอ่ะขอพูดในมุมของผู้หญิงนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆอีฉันเป็นผู้หญิงแท้ๆนะคะอีฉันเป็นผู้หญิงที่แท้มีกีนะคะมโหฬารด้วยนะคะแต่ว่าคือส่วนตัวเนี่ยลูกเพจอีฉันเนี่ยจะเป็นแบบสาวสองเยอะซึ่งส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าสาวประเภทสองมันน่ารักนะมันมีความแบบจริตจักร้านใดๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าน้องมันชอบมาทำให้ฉันยิ้มได้ในทุกๆวันเข้ามาแซวเข้ามาด่าบางทีก็จะหยุมหัวกูบ้างอะไรบ้างนะคะก็คือแบบตลกโปกฮาดีจะตายกระเทยอะทำไมถึงต้องโดนเหยียดว่ากูงง มันมีคำถามเล็กๆนิดนึงในใจนะว่าเป็นกระเทยแล้วมันจำเป็นต้องโดนเหยียดขนาดนี้เลยเหรอวะสิ่งที่อยากฝากไว้ให้น้องมันคิดนะเว้ยก็คือว่ากระเทยอ่ะแม่งก็คนจะเก้งกวางทอมเลสเบี้ยนดี้เขาก็คือคนเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับความรักมีสิทธิ์ที่จะได้รักมีสิทธิ์ที่จะถูกเคารพและปฏิบัติได้เหมือนคนอื่นๆเว้ยให้เกียรติซึ่งกันและกันได้เหมือนมนุษย์ปกติทั่วไปอ่ะการเหยียดการบูลลี่เนี่ยอย่าเลยคนโดนมันไม่สนุกคนโดนมันก็เจ็บเป็นเว้ยไม่ว่าจะเรื่องรูปร่างสีผิวศาสนาสัญชาติใดๆอ่ะ พยายามอย่าไปเหยียดใครเขามันไม่ใช่เรื่องที่สนุกหรือเรื่องที่ตลกมันส่งผลกับจิตใจคนที่โดนนะเว้ย คือไม่รู้หรอกว่าพอน้องมันยังเด็กอยู่หรือว่ายังไงแต่ถ้ามีโอกาสผ่านมาฟังคลิปเนี้ยซึ่งพี่เป็นผู้หญิงแท้ๆด้วยนะแต่คือลูกเพจพี่อ่ะกระเทยเยอะพี่ก็รู้สึกนิดนึงเหมือนกันว่าทำไมกระเทยจะต้องโดนเหยียดหรือต่อจะให้หัวร้อนแค่ไหนก็ตามอ่ะทำไมต้องลามไปเหยียดเพศสภาพอันนี้กูงงจริงงงมากนะคะแล้วก็ไอประเด็นเรื่องพูดครับพูดค่ะเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดไว้แค่ว่าผู้หญิงต้องขาผู้ชายต้องครับมึงไม่เห็นเวลาแฟนคุยกันเหรอผู้ชายพูดที่รักกินอันนี้ไหมคะที่รักเอาเสื้อนี้ไหมคะที่รักน่ารักจังเลยค่ะผู้ชายก็พูดค่ะได้ ผู้หญิงก็พูดได้ครับอ่ะเฮ้ยก็มาดิครับ เขาน่ารักไหมครับคือมันไม่ได้ถูกจำกัดซะหน่อยว่าผู้ชายมึงต้องพูดครับเท่านั้นนะผู้หญิงมึงต้องพูดขาเท่านั้นนะมึงเป็นกระเทยมึงคือผู้ชายมึงห้ามพูดค่ะ มันบอกแม่นที่สู สุต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เปลี่ยน mindset open mind รู้จักไหมนะคะ ถ้าน้องผ่านมาจากคลิปนี้นะคะ อยากฝากน้องไว้ว่า คนทุกคนบนโลกนี้นะคะ มันคือมนุษย์เหมือนกันหมด ไม่ควรมีใครถูกเหยียดหรือโดนบูลลี่นะคะ น้องนะคะ หนูจะไม่ชอบไม่เป็นไร มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เราที่จะชอบหรือไม่ชอบอะไร แต่ไม่ชอบ หนูก็ไม่ควรเหยียด เพราะว่าคนที่เขาเป็นเพศสภาพที่หนูไม่ชอบเนี่ยเขาก็มีเยอะ และเขาก็ไม่ได้ต้องการรับรู้ว่าใครมาไม่ชอบเพศเขาอะนึกออกปะบางทีอะสตรีมเมอร์อะจะสร้าง character มันไม่ผิดมึงจะหยาบโลนหัวร้อนซกมกโสโครกใดๆมึงได้หมด เอาจริงๆการเป็นสตรีมเมอร์แน่นอนมันต้องมี character คนถึงจะชอบถูกปะอ่ะอันนี้เรายอมรับได้ แต่การที่สร้าง character มาเถื่อนอะเข้าใจ แต่มาเหยียดมันไม่ใช่ มันจะมีคนเกลียดมากกว่าคนรัก เข้าใจป่ะ ไอคนที่เถื่อนหัวร้อนเชี่ยสัตว์ทำไมคนชอบทำไมคนดูหูติดตามเขาไม่ได้ไปเหยียดหรืออะไรไง นึกออกไหมมันให้ feel เพื่อนด้วยซ้ำเหมือนแบบดูเพื่อนเล่นเกมแบบโอ้ยไอเฮียนี่มันกล่าวอะไอสัตว์เอ้ยเข้ามาดูแม่งเกรียนเนี่ยกูชอบแม่งเกรียนกวนสตีนนู่นนี่ใด ๆเขาก็ชอบติดตามเพราะตรงนี้ แต่ลองดูดิถ้ามีสักวันหนึ่งที่เขาเกิดแบบว่าเหยียดเพศสภาพเหยียดศาสนาเหยียดสีผิวเหยียดรูปร่าง คนก็พร้อมที่จะลุม เพราะว่าอะไรในโลกนี้มันไม่มีใครมาชอบหรอกคนที่บูลลี่คนอื่นคนที่เหยียดคนอื่นอะสร้าง character ได้แต่อย่าไปเหยียดคนอื่น เอาเป็น character ที่จะด่าจะหัวร้อนหรือจะเกรียนจะอะไรอ่ะมันได้หมดแหละ มันมีคนชอบสไตล์เราอยู่แล้ว นึกออกปะแต่ว่าถ้าไปเหยียดคนอื่น ไปกดคนอื่นเนี่ยระวังมันจะมีคนเกลียดมากกว่าคนรัก แค่นี้ฝากไว้จริง ๆ นะ กับประเด็นดราม่าประเด็นนี้ ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลูกเพจกูจะเธอเยอะนะคะสาวๆในครั้งฉันเยอะนะคะ